จูจูโดนกระโดดใส่นะครับฮิวแล้วโดนใบตอนนี้ต้านความเสียหายไปครับเนื่องจากโดนอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้ไม่สามารถเดินได้นะครับแล้วก็ต้านความเสียหายแล้วเลือดเหลือแค่นิดเดียวเท่านั้นน่ะแต่ไม่ตายนะครับสำหรับจูจูโอเคผมกลับสวัสดีทุกท่านด้วยผมเพราะผมอัปปกอผีไก่ที่เกิดนะครับวันนี้คุณอยู่ผมกับเกม Seven Knights 2 นะครับวันนี้นะฮะวันนี้ผมจะมาปั้นจูจูนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับที่ ตั้งนานแล้วทำไมไม่มาปั้นสักที <laughs> ทำไมไม่มาปั้นจูจูสักทีนะครับก็จริงๆก็ปั้นไปหน่อยหนึ่งแล้วนะครับในช่วงตอนที่ stream อยู่นะครับก็ไลฟ์นั้นก็ปิดเป็นไอ้นี่ไปนะครับลบทิ้งไปแล้วนะครับแล้วก็ลงเป็นไฮไลท์แทนนะครับก็เดี๋ยวน่าจะมีไลฟ์สดในเร็วๆนี้นะครับก็เดี๋ยวรอดูการอัปเดตอะไรต่อไปเรื่อยๆก่อนนะครับส่วนวันนี้ก็คือจะลองมาปั้นจูจูนะผมยังไม่ได้ test จูจูเลยนะครับว่าจูจูเนี่ยเวลามาลง arena หรืออะไรยังไงมีผลแบบเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้เรามานั่งปั้นจูจูด้วยกันนะครับก่อนอื่นเลยผมขออัพพรศักดิ์สิทธิ์ก่อนโอเค นะฮะในส่วนของจูจูเองเนี่ยผมยังแทบจะไม่ได้อัพอะไรเลยนะก็เท่าที่ดูก็ตอนนี้นะครับก็ <laughs> จะมีอยู่เท่านี้นะครับ elixir เนี่ยคือยังไม่ได้อัพเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการอัพทั้งหมดเลยนะครับโดยการไปที่ dungeon นี้ด้วยนะแล้วก็ทำการกวาดล้างทั้งหมดนะครับ แป๊บหนึ่งนะได้อันนี้มาปึ๊บเสร็จปุ๊บก็จะมาที่ Elixir ฮะแล้วก็มาในส่วนของตรงนี้อ้อผมไม่มีบัตรนี่หว่า ไม่เป็นไรนะครับ ก็ใช้ตั๋วไปก่อน อัพเขาให้ โอเคมันลงได้แค่วันละครั้งเนาะเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ไปผลิตนะครับแล้วก็ไปทำการสร้าง ของในส่วนของ เฮ้ยใบเสริมเวทตำนานโอเค ผมน่าจะต้องไปทำ Elixir นะครับเดี๋ยวก่อน Elixir หายนะครับแลกไอเทมการเงินหรือเปล่าโอเคเจอแล้วนะครับก็แลก Elixir แบบ ขั้นสูงมาสักประมาณ 1,500 เอามา1,000ก่อนไหม ไม่อะผมว่าประมาณ 1,500 เลยดีกว่า นะครับ 1,500 ครึ่งหนึ่งลงมานะครับ แล้วก็
เบื่อไหมฮะ เค็มไม่พอเนี่ย เติมเกมก็ยังแพงด้วย นี่เลยผมแนะนำจูบิโกช็อปเติมเกมง่าย เติมเกมสะดวก แถมไม่พอราคายังถูกกว่าเติมเองอีกด้วย เปิดให้บริการมามากกว่า 5 ปี ใช้ ID และ password ในการเติมสะดวกปลอดภัย ฉับไวแน่นอนนะครับ บอกราความเค็มไปเป็นเทพนาทีกับจูบิโกช็อปหรืออยู่ด้านล่างสนใจคลิกเลย บอกว่ามาจากผม Epic Cat Guy รับสิทธิพิเศษมากมาย สนใจติดต่อด้านล่างได้เลยครับผม
ทำ Elixir ธรรมดาลงมาอีก 1,000 นะครับน่าจะเพียงพอสำหรับการทำ damage นะครับทำ damage นะครับ ในส่วนของตรงไอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอขั้นแรกอ่ะไอแล้วก็บัตรดันนะผมมีไม่เพียงพอนะครับจริงๆอ่ะผมจะทำตั้งนานแล้วนะครับก็คือผมเข้าเกมไม่ได้นะครับแต่ตอนนี้กลับมาเข้าได้แล้วนะครับก็เลย คิดว่าน่าจะทำให้ทุกท่านดูได้แบบสบายๆนะครับ โอเค 1,000 เนี่ยผมว่าน่าจะถึงอยู่ โอเคมาถึงตรงนี้อยู่นะฮะโอเคได้อยู่นะครับใช้ประมาณเกือบ1,000นะครับหลังจากนั้นก็จะอัพ damage ขึ้นมานะครับแล้วก็จะขาดตรงนี้อีกใช่ไหม โอเค เพิ่มเลือดมาหน่อยนะครับ แล้วก็เราจะอัด damage ในส่วนของจูจูขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องการ elixir อีกส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับ elixir หายากเหลือเกินว่ะ elixir ขั้นสูงนะครับเราต้องการประมาณสัก ขอ500แล้วกันน่าจะมีเศษเหลืออยู่นะครับน่าจะอัพพลังโจมตีได้อีกหน่อยนึง นะฮะ มาไม่ใช่นี้โอเคมาตรงนี้นะครับแล้วก็ โอ้โหไม่พอนะครับขาดอีก150โดยประมาณนะครับ ขาดอีก150โดยประมาณ elixir ขั้นสูงนะครับ150โอเค ได้อยู่ได้อยู่ โอเคน่าจะได้ไม่เยอะนะครับแต่ว่าก็น่าจะพอไหวนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะปั้นเนี่ยลง arena กันด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับพลังรบก็จะขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ20,000หรือเปล่า ใช่จะขึ้นมาที่ประมาณ20,000นะครับแล้วผมก็จะทำการ ข้ามขีดจำกัดไปนะครับข้ามขีดจำกัดไปแล้วก็ปลดเลเวลนะครับ34โอเคแล้วก็ไปที่ร้านค้านะครับผม ไปที่ร้านค้า
あら、アイテムを交換しないといけないわ。
หินวิญญาณ
少し見ていきませんか？
แล้วก็ทำการซื้อโอเคไม่พอนะครับต้องรอวันอื่นถึงจะอัปเกรดได้อีกนะครับตอนนี้จูจูก็จะอยู่พลังรบประมาณนี้แล้วก็อัปเกรด
これからもごひいきに。
skill ครับผม นะจะได้อยู่ที่ประมาณเลเวล7นะครับเลเวล7โอเคก็ถือว่าไม่แย่นะเลเวล7นะครับตอนนี้พลังรบก็ขึ้นมาประมาณ 23,000 แล้วนะ 23,000 นะครับ 23,000 ขึ้นมาโดยประมาณ ภาพเข้าให้นะครับตอนนี้พลังรบก็อยู่ที่ประมาณ 24,000 นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวทำการรับของรางวัลก่อนพวกกิจกรรมที่ผมไม่ได้ทำเลยนะครับแทบจะไม่ได้เข้ามาทำเลยนะครับ โอเคนะฮะแต่ว่าพวกของอะไรของจูจูตอนนี้ยังมีปัญหาอยู่นะครับก็คือเขาเรียกว่าไงอะ ของมันยังไม่เสร็จนะครับแบบเซตมันยังไม่โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะทำการ ใช้เซตของที่แบบตัวละครที่มีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวทำการ ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยโดยการกดจัดทีมตรงนี้นะครับแล้วก็บันทึกรายการโปรดนะครับแล้วก็ย้ายไปที่ arena อาบเข้าให้โอเค นะฮะแล้วเราก็มาที่ตรงนี้นะครับแล้วก็เข้าที่โหมดปรับแต่งนะครับผมจะเอาในส่วนของ จูจูเนี่ยมาแทนใครดีนะครับจูจูเนี่ยผม บอกเลยว่าลักษณะเนี่ยการเล่นคล้ายๆกับในส่วนของ ยอนฮีมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมจะลองเอาจูจูเนี่ยมาแทนยอนฮีนะครับคือเหมือนแบบทำเป็นทีม2อะไรประมาณนั้นนะครับแต่โดยของเนี่ยจะเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นเซตโจมตีเซตความเร็วนะครับก็เซตความเร็วผมน่าจะยังมีไม่ครบแหละแต่ว่าก็จะลองใส่เท่าที่มีไปก่อนนะครับ อุปกรณ์ผมอาจจะน้อยนิดนึงนะครับเดี๋ยวทำการดูก่อนว่าไอ้เพิ่มความเร็วการโจมตีผมทำกี่มากี่เซตวะเนี่ย นี่ไงผมมีถุงมืออยู่นะถุงมือ2นะครับแล้วก็เป็นลด cooldown แล้วก็หาเสื้อลด cooldown มาใส่ เสื้อลด cooldown น่าจะไม่มีนะครับถ้าไม่มีเสื้อลด cooldown ก็น่าจะใส่เป็นเสื้อคิแทนละกันนะครับแล้วก็ มันก็จะไม่ครบเซตนะเอาจริงๆมันจะไม่ครบเซตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอใส่เป็นสีนี่แล้วกันลด cooldown นะครับก็คือตอนนี้ผมจะใส่เป็นความเร็วในการโจมตี2แล้วลด cooldown 3นะครับแล้วก็ ของทุกอย่างที่ใส่เนี่ยก็จะเน้นไปทางพลังโจมตีหมดเลยนะครับ ในส่วนของ เฮ้ยจริงๆจริงๆอ่ะผมว่าจูจูน่าจะใส่ประดับนี้ได้นะ น่าจะใส่ประดับไอ้นี่ได้นะครับเนี่ยไอ้ประดับไอ้อะไรอ่ะ ประดับไอ้ตีหมู่นะครับประดับตีหมู่น่าสนใจอยู่นะครับโอเค เราไม่มีประดับอื่นๆแล้วสินะ โอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับของนะครับเราจะใช้เป็นความเร็วการโจมตีอะไรต่างๆนะครับแล้วก็เอามาแทนยอนฮีนั่นเองนะครับมา เดี๋ยวเรามาดูในส่วนตรงนี้กันนะฮะ ผมอาจจะปรับแผนด้วยหรือเปล่า แผนอาจจะเป็นหน้า2แบบนี้ไหมหน้า2ได้หรือเปล่าไม่ได้เพราะว่าผมมี ตัวพิสัยไกล2นะครับจริงๆควรใช้แบบแม่นยำนะครับแบบแม่นยำน่าจะดีที่สุด เนี่ยอันนี้คือน่าจะพอดีเลยสำหรับอันนี้นะครับก็คือเราใช้แบบแม่นยำแทนนะครับแล้วผมก็จะไปทำการอัปเกรดรูปแบบแม่นยำขึ้นนะครับอัปเกรด ปาบปาบ ปาบ โอเค นะครับตอนนี้ก็จะเป็นเลเวล8นะครับ เลเวล8แล้ว แล้วก็เข้าไปที่ส่วนของ arena กันนะครับ arena ก็ใกล้รีแล้วด้วยนะ โอเคนะครับผมจะจัดไปสักประมาณ3รอบแล้วกันขอสัก3ทีนะครับ ไป เราไปดูกันว่า damage หรือว่าพลังโจมตีของจูจูเนี่ยจะรุนแรงไหมแต่ว่า
俺は負けない。カリン。
arena rank นี้ก็ไม่น่าจะอ่อนกันนะเพราะว่าดูดิบวก20ไปหมดเลยครับสำหรับพลังอะไรต่างๆโอ้โหแล้วจูจูผมโดนกระโดดเข้าข้างหลังอะเรียบร้อยแตกไปแล้วครับโดยเซอิน <laughs> น่าจะยังปั้นไม่สุดพอป่ะ นะครับแต่ก็ปั้นประมาณนี้แหละแต่เอาจริงๆถามว่ามันสุดไหมมันยังไม่สุดไงคือจูจูตายไวมากอะดูดิ แล้วตอนนี้นะครับ กำลังพยายามสู้อยู่นะฮะอีวาน
俺とお前の違いだ。
กระโดดฟันคารินไปคารินแตกนะครับตอนนี้ เซอินนะครับโดนลากมะม่วงอยู่นะครับไม่สามารถที่จะไปไหนได้นะครับแต่ว่าคารินมีตายเกิดนะครับตายเกิดมาก็เท่านั้นเพราะว่า เขาเรียกว่าทีมของผมเนี่ยมีในส่วนของลดเกรด ultimate ลงนะครับ
俺は負けない。カリンのために。
แต่จังหวะที่เห็นก็คือผมเห็นว่าเซอินกระโดดเข้าจูจูทีเดียวตาย น่าจะบางไปนะ น่าจะบางไปนะครับ
俺は負けない。
ก็คือชุดเกราะที่ใส่อ่ะมันยังเป็นเสื้อสีฟ้าอยู่นะครับ ก็เลยบางไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ จูจูจังหวะนี้กดไล่ไปแล้วก็ต้านความเสียหายครับ พอโดน stun ปุ๊บทำการต้านความเสียหายไหมฮะคือตอนนี้เดลโลนตีไม่เข้านะครับ แต่ว่าอันนี้ขนาดว่าบางมากๆแล้วนะ แต่ถ้าเกิดมีต้านความเสียหายแล้วฝั่งตรงข้ามไม่สามารถเอาความเสียหายไอ้ต้านความเสียหายออกไปได้นะครับก็คือบอกเลยว่าเป็นตัวหนึ่งเป็นพิสัยไกลตัวหนึ่งที่ถึกอยู่พอสมควรเลยนะ
俺は負けない。カリンのために。
เรียกว่าอย่างนี้ได้เลยนะ เอาจริง แล้วก็สร้างความเสียหายได้สูงด้วยนะ เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆเดี๋ยวเรามาดูแวบๆก่อน
俺は負けない。カリン。
เรามาดูแวบๆคืออะไรวะ เรามาดูกันก่อนนะครับ โอเค ปรับมาที่จูจูนะครับ ตอนนี้จูจูโดนกระโดดใส่นะครับฮิวแล้วโดนใบตอนนี้ต้านความเสียหายไปครับ เนื่องจากโดนอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้ไม่สามารถเดินได้นะครับ แล้วก็ต้านความเสียหายแล้วเลือดเหลือแค่นิดเดียวเท่านั้นน่ะ แต่ไม่ตายนะครับสำหรับจูจู โอ้โห
俺は負けない。
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบเรียกว่าไงอ่ะ
カリンのために。
ถือยื้อชีวิตได้ค่อนข้างดีนะ เอาจริงๆ เห็นไหมคือเมื่อกี้คือเดลโลนกระโดดเข้ามาใส่เว้ย แล้วเหมือนกับว่าจูจูโดนอะไรสักอย่างหนึ่งที่ไม่สามารถเดินได้นะครับ พอไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ปุ๊บก็ติด passive ต้านความเสียหาย 3 วินาทีนะครับ และ 3 วินาทีเดลโลนไม่สามารถฆ่าได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้จูจูเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่ ดูเหมือนจะบางแต่ก็ถึกนะครับด้วย passive ของเขานะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ก็นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าแล้วกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ